สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้มานอกสถานที่ชลบุรีนะครับ กับลูกค้าเก่าพี่ต่อยนะครับ ออก นิวไทรทัน โฟร์ วิน หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ มาวิ่งงานเพิ่มเติมนะครับ ก็คันนี้อัปเกรดจากศูนย์ไปแล้วนี่เห็นไหมครับ เป็นตัวท็อปเลยไฟตัวท็อป อ่าหลอดฮาโลเจนพร้อมกับหลอด แอล อี ดี นะครับ กระจกข้างพับไฟฟ้าแบบของแอดลีด อ่าแล้วก็อัปเกรดพวกเรือนไมล์ พวงมาลัยเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบพวงหนังแบบตัวท็อปเลย วันนี้เรามาทำสองรายการก็คือเปลี่ยนแตรนะครับ แตรเดิมเนี่ยเป็นเป็นแตรจาน แบบนี้ นะครับ มีแค่ให้ตัวเดียวนะครับ ของตัว หัวเดี่ยว สี่คูณสี่ เนี่ยมันให้แตรจานมาแค่ตัวเดียวแบบนี้ อ่ะเราเปลี่ยนใหม่เป็นของ Mitsuba นะครับ ไปดูกันก่อน อ่ะฟังเสียง โอ้ เห็นไหมครับ ลั่นๆเลย อ่าไปดูหน้าตาของตัว เป็นแตรหอยโข่งนะครับของ Mitsuba Alpha ทู ตัวนี้เป็น Alpha ทู นะครับ ไม่ Alpha On นี่ จะมีสองเสียงความถี่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ฝั่งนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ อ่าก็ติดตั้งซ้ายขวานะครับ อยู่ใต้กันชน ในตำแหน่งนี้เลยสวยงามนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือติดตั้งกล้องมองถอยหลังแบบเจาะฝาท้ายนะครับ มุมมอง จากด้านบนลงมาใช้ฝาครอบพิสูแท้นะครับ เอามาดูกัน จอเดิมนะครับ ปลั๊กอินเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ปลั๊กตรงรุ่นนี่ มุมมองแบบนี้นะครับ มองเห็นตัวรถมองเห็นกันชนชัดเจนนะครับ เวลาถอยเราก็จะเห็นระยะถอยที่ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องกังวล ถอยหลังเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะไกลใกล้แค่ไหนนะครับ มีเส้นบอกระยะ นะครับ รวมทั้งมองเห็นตัวกันชนด้วย ได้ไกลได้ไกลไงก็ไม่ต้องกังวลว่าจะชนนะครับ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแม็กช่วงล่างมาแล้ว นี่ เข้าเกียร์ถอยวับ มองเห็นด้านหลังเลยชัดเจนนะครับ กล้องเราใช้แบบของเบาฟุ้ง นั้นภาพจะมีความคมชัดสูงนะครับ อย่างแบบนี้เรามองไม่เห็นไหมฮะเราจะเห็นเสานะครับ ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยเรามองไม่เห็นอาจจะโอกาสที่มองจากกระจกหลังอาจจะพลาดได้นะครับ ถอยระยะได้แค่ไหนแล้วเนี่ยจะเห็นมุมมองชัดเจน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวกล้องติดตั้งยังไงนะครับ ตัวกล้องติดตั้งที่ฝาท้าย แบบนี้นะครับ แล้วก็สายเดินลากด้านล่างมาเลยนะครับจากด้านหน้าลอดผ่านเชสซีมา เราหุ้มกระดูกงูตลอดทั้งเส้นนะครับเพราะฉะนั้นสายไม่ต้องกังวลนะครับนี่ หุ้มกระดูกงูทั้งเส้นเลยนะครับตั้งแต่หัวจนท้ายนะครับ แล้วงานติดตั้งเราเก็บงานให้เรียบร้อย อ่าก็สนใจติดตั้งนะครับก็มองถอยหลัง นาย All New ไททันหัวเดี่ยว สองพันยี่สิบสี่ นะครับช่วงยาวแบบนี้ก็ติดต่อนายเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณพี่ต่อยครับที่ใช้บริการอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ